โอ้ต้นแม่กวนอู กอนี้สวยมากค่ะทุกคน นี่แม่พันธุ์ กล้วยแดงอินโดนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะสวย สวยจริงๆนะคะนางกวักลายหินอ่อน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดพระเงินนะคะ ก็ วันนี้มาถึงแต่เช้าเลยนะคะมาถึงตอนประมาณเก้าโมงเนาะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะตอนนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะก็เดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาดูบอนสีที่ตลาดพระเงินกันนะคะว่า ที่นี่ราคาบอนสีเขาเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยว เราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่เราเจอต้นเบบี ที่ร้านป้าเขานี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง สวยๆทั้งนั้นเลย เทพเทวา มีเทพเทวามี บ่อเงิน ก็จะมีมิ่งมงคลจะเป็นใบนี้มิ่งมงคล อันนี้มหามิ่งมงคล ไก่ตัวงาม สวยๆทั้งนั้นเลย ป้ามีต้นเท่าไหร่บ้างคะ
ค่ะ
ป้าเป็นพรีเซนเตอร์เลย
สามร้อยห้าสิบลูกทุกต้นเลย
สามร้อยห้าสิบนะคะ
แล้วก็มีสหัสเดชะต้นนี้
สหัสเดชะ
ค่ะต้นนี้จะอยู่ที่สองพันห้าลูก
ต้นนี้ ต้นนี้สองพันห้านะคะ
แล้วก็มีนางไหม
อันนี้จากสวนป้าเองเลยใช่ไหมคะ
จ้าใช่ แล้วก็มีนางไหม
นางไหม
อืม
นางไหมนี่แปดร้อย
ค่ะ แล้วก็มีหนุมาน
สวยๆเลยนะคะทุกคน นี่เปิดท้ายกันตรงนี้เลยนะเนี่ย
หนุมาน <laughs> ออกถนนอ่ะหนุมานออกศึก
อันนี้ หนุมานออกศึกต้นนี้สองพันห้านะคะ
จ้า จ้า
อยู่เทพเทวาข้างใน เทพเทวานี้ก็สามร้อย
ค่ะสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงาม
สามร้อยห้าสิบเหมือนกันลูก
นี่กำลังสวยเลยนะคะทุกคนสามร้อยห้าสิบ
แล้วก็มีบ่อเงิน
ตัวนี้โอ้โหมหามิ่งมงคล ตัวนี้สวยนะ
แล้วก็มี โอ๊ตเอาหงให้แม่กับดอนเจดีย์ข้างในก็มี
บ่อเงิน
ค่ะนั้นบ่อเงิน
บ่อเงินต้นนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะคะ
จ้าใช่ลูก
ทุกคนดู
อ่ามีดอนเจดีย์อีกแล้ว
สวยมากอะ่ะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ
จ้า อะไรลูกดอนเจดีย์กับหงเหินล่ะมีหงเหิน
แต่เราชอบมหามิ่งมงคลมากต้นนี้ ทุกคนสีมันสวยมากสีแบบสวยแบบลายไทยเลยนะคะเนี่ย
นั่นแหละอันนั้นหงเหินลูก
แบบนี้นะคะ นี่ร้านป้าจะเปิดท้ายอย่างนี้เลย <laughs> เปิดท้ายขายกันอย่างนี้เลยนะคะอันนี้คือจากสวนป้าเขาเอง
อันนี้มีหงเหินกับดอนเจดีย์
พิกัดพิกัดตรงไหนนะคะ
ค่ะซอยเจ็ดค่ะ ร้านนันทพักซอยเจ็ดตลาดขายส่งต้นไม้พระเงิน
นันทพักษ์ซอยเจ็ดนะคะ
อ่า
นี่คือตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวัดพระเงินนะทุกคน
อ่า
ก็เดี๋ยวแวะเข้ามาดูได้นะคะ ซอยเจ็ด
ไม่แพงลูกไม้จับต้องได้
อันนี้ดอนเจดี อันนี้ต้นเท่าไหร่คะป้า
ดอนเจดีหกร้อยจ้ะ
ต้นนี้หกร้อยอู้
สวยนะมีหัวลูก
ต้นนี้คือ
หงเหิน
หงเหินต้นนี้เท่าไหร่คะ
เท่ากันค่ะ เท่ากัน
หกร้อยทุกคน
อืม
สวยๆเลยอ่ะ ศูนย์หกห้าสี่สี่เจ็ดสี่เก้าสองสี่
จ้ะ
โอเค ก็เบอร์นี้นะคะ ทุกคนติดต่อเข้ามาได้เลย ส่งไหมคะป้า
ส่งค่ะ ส่ง
โหต้นนี้ก็สวยค่ะทุกคน
จ้ะ อันนี้ สหัสเดชะ
สหัสเดชาสวยสวย
ห้าหัวนะลูก ในต้นเดียวกัน
ดู ดูกอ
ห้าหัว
แน่นๆนะ
ห้าหัว
<laughs> แน่นๆเลยนะคะกอ
ใครได้ไปนี่
ทุกคนเสือพานนะคะ ต้นละสามร้อยทุกต้นเลย เสือพาน ต้นสวยๆเลยค่ะ ทุกคนมาดูต้นนี้ น่าจะเป็นเศรษฐีรวยโชค หรือเศรษฐีรวยทรัพย์หรือเปล่าคะเนี่ย สวยมากเลย ใบใหญ่ ต้นเท่าไหร่ไม่รู้ นี่นะคะ สวยมากเลย ว้าว สีสวยมาก ดูยอดใบเขานะคะ
ถ้ามันมีเขียวอย่างเงี้ยเราเราก็เห็นมันใหญ่นะไอ้ลูก
ดูร้านนี้มีเบบี อันนี้นาง
ตัวนี้จะอยู่ที่สองพันห้า
นางรากสดนะคะ
ต้นใหญ่สามพันห้า
ต้นเล็กนี่สองพันห้านะ
ร้อยร้อย
แล้วก็ต้นใหญ่นี้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สามพันห้านะคะ ทุกคน
ตัวนี้เป็นอับสร
นี่อัปสรสวรรค์
สอนอยู่ที่สองพันครับ
อัปสรสวรรค์ต้นนี้สองพันนะคะ เดี๋ยวให้ดูไซส์ ชัดๆนะ นี่นะคะ มีป้ายแล้วนะคะ เห็นลายแล้ว ชัดๆ สวยงาม ต้นนี้เป็น
ตัวนี้ราศีพฤษภ อยู่ที่พันห้า
ราศีพฤษภนะคะ ต้นนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาททุกคน ว้าว อันนี้เป็นบอนกาบเนาะ สวยๆเลย
บอนกาบครับสีแดง
สีแดง ต้นนี้เป็น
นางฟ้าครับ
นางฟ้า
อยู่ที่สามร้อยบาท
ต้นนี้สามร้อยบาทนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเขามี กัดลายมาเขาจะเป็นอะไรคะ
เออเขากลายมาจากพรหมวิมานครับ
อ๋อ นางฟ้าต้นนี้นะคะ กลายมาจากพรหมพิมานนะทุกคน
เลี้ยงไปอาจจะเหมือนลุ้นหวยครับอาจจะได้พรหมวิมานไปก็ได้
มีลุ้นใช่ไหม นี่นะคะ ต้นนี้
เป็นลูกไม้ครับจะคล้ายๆศิลาหุ้มทอง
เป็นลูกไม้นะคะ นี่ แต่ลายเขาจะคล้ายๆกับศิลาหุ้มทองเนาะ
ครับผม
นี่ต้นนี้สวยอะ ลายสวยด้วย นี่ถ้าสนใจก็เข้ามาดูนะ อ่า พิกัดอยู่ตรง ซอย ร้านนี้เลย
เส้นเมน
นี่นะคะ ร้านไม้งามนะทุกคน ต้นนี้เป็นชายชนที่
ยังไม่กัด
ยังไม่กัดนะ ลุ้นป้ายเนาะ
ห้าร้อยบาท
ต้นนี้ห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้ลุ้น ซื้อไปไว้ลุ้นแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ ต้นนี้ใบมันแบบ ห่อๆน่ารักมากเลยอ่ะ นี่เขาเรียกอะไรคะ
นี่ยังยังไม่รู้ชื่อ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้อยู่เนาะ นี่นะคะทุกคน สะดือแดง แดงแป๊ดเลย <laughs> สวยๆ
ตัวนี้นางสวาหะ
ต้นนี้อะคะ
น่าจะเป็นใบหัวใจ
โอ้ ต้นนี้คือนางสวาหะ
ครับ
สวาหะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้นนี้ต้นเท่าไหร่เอ่ย
สามร้อยครับ
สามร้อยทุกคน ราคาก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นค่ะ
นี้
สามพันห้า ทุกคน นี่นะคะ ฟอร์มแบบนี้ ว้าวว้าวทั้งนั้นเลย ต้นนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูอ่ะ ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้สามร้อยลูกลูกไม้
อันนี้มันมัน มันคือลูกไม้นะ แต่ว่าเป็น
ไม้กาบ
เป็นไม้กาบนะทุกคน นี่สวยนะ น่ารักอ่ะ
มีไปเพราะไม่มีคนอยู่
เดี๋ยว
อ๋อไอไอบอลไป
โอเค ต้นนี้
นี่พญามน
พญามน
ใช่ค่ะ
ต้นเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้สามพันห้าค่ะ
ต้นนี้สามพันห้านะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าต้นนี้อะคะ
ต้นนี้แสงสุวรรณ
ชื่อ อ๋อ แสงสุวรรณ
อันนี้สี่พัน
ว้าว นี่สวยมากอะ โอ้ แสงสุวรรณต้นนี้สี่พันทุกคนสวยมาก
เธอไปซักผ้าต่อนะ
นี่นะคะ พญามน เดี๋ยวซื้อต้นนี้ ต้นนี้เขาเรียก เขาเรียกวัวแดงใช่ไหมคะพี่ ต้นนี้
ใช่ค่ะ
ต้นนี้วัวแดง เท่าไหร่คะต้นนี้
อันนี้พันห้าค่ะ
พันห้าค่ะทุกคน
จะมีแพงตอนนี้ก็จะเป็นคุณชายคอนั้น
อันนี้ลายสวยๆ คุณชายชน ชายชนที่ทุกคนตามหา <laughs> กอนี้เท่าไหร่คะพี่
ตัวใหญ่นั้นสามหมื่นค่ะ
ต้นนี้สามหมื่นนะคะ กระถางนี้ ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสามหมื่นนะคะ
ไม้หัวทุกต้นค่ะ
ป้ายสวยมากเลย
เป็นไม้ไทยไม้มีหัว
เป็นไม้ไทยไม้มีหัวนะคะ พิกัดของร้านนี้อยู่อยู่ตรงซอยไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
ซอยสี่ถึงหกค่ะ สวนวลัยพันธ์
ซอยสี่ถึงหกสวนวลัยพันธ์นะคะ พี่ช่วยฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะ เผื่อมีใครสนใจ
ศูนย์เก้าห้า หกหนึ่งเก้าสี่หนึ่งหกสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
หกหนึ่งเก้า
สี่หนึ่งหกสี่
หกหนึ่งเก้าสี่หนึ่งหกสี่
โอเคค่ะก็เบอร์นี้นะ
ค่ะ
โทรมาเข้ามาติดต่อสอบถามได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคอันนี้จะเป็นบอนไทยนะคะทุกคน เลี้ยงเองใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ น้องชายทำมา
เราไปดูต้นคริสต์มาสฟากนี้ดีกว่า สวยๆเลย ต้นคริสต์มาส อันนี้สีชมพู ต้นละแปดสิบบาท สวยจังเลยอ่ะ ถ้าเป็นสีแดงภาคนี้ก็จะร้อยยี่สิบ สวยมาก นี่นะคะทุกคน สีสวยๆเลย ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว นี่นะ ต้นละร้อยยี่สิบค่ะ ต้นประมาณนี้ ใหญ่ๆเลยนะคะ ภาคนี้ก็จะมีเยอะเลย สีแดงสวยๆเลยนะคะ แปดสิบบาท นี่ นี่สีชมพู อันนี้ต้นละแปดสิบบาท แต่ทุกคนเราเห็นต้นเบบีที่พี่เขาเปิดท้ายอีกที่หนึ่งแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ว้าว ทุกคน รวยล้นฟ้านะคะ ต้นละห้าร้อยบาท นี่แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย มีรวยล้นฟ้าห้าร้อยบาท แล้วก็ ทองอุไร อันนี้ไม่ทราบราคาเท่าไหร่นะคะ องค์หญิงทอฝันทุกคน องค์หญิงทอฝันหกพันห้า สวยๆเลยนะคะ พรหมพิมานสี่พันเจ็ดค่ะทุกคน ต้นนี้ โอ้ย สวยๆ นี่นะคะ พรหมพิมาน สวยมาก แต่ไม่รู้เจ้าของร้านเขาไปไหนนะคะ ตอนนี้ มาดูต้นนี้นะคะ ม่วงมงคล เจ็ดร้อยเก้าสิบ ต้นนี้นะคะ ม่วงมงคล ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ ต้นนี้ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็พันสองร้อยเก้าสิบคือต้นนี้เลยนะคะ โอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ดารานพรัตน์ ต้นนั้นนะคะ หก หกพันบาทนะคะทุกคน ต้นนี้ ดารานพรัตน์ โอ้โห เจ้านี้สวยมากอะ องคุลิมาน องคุลิมานต้นนี้ สองพันหนึ่ง ต้นนี้พันหกนะคะ องคุลิมาน เมืองเกาะเกร็ด ห้าพันบาทต้นนี้นะคะ เพชรเจ็ดสี อันนี้ ต้นนี้นะคะ แปดพัน แปดพันห้าร้อยบาท โอ้ย ร้านนี้ เจ้าของร้านไปไหนไม่รู้ สวยมาก มาดูด้านในนี่ พญานาคราชต้นละหนึ่งพันบาท ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ทุกคน อันนี้แปดร้อย ด้านในจะเป็นเนี่ยนะคะ นู่นนะคะ บันไดซับ บันไดซับต้นละสองพันสองร้อยบาท สีเบญจรงค์ ต้นนี้เลยนะคะ หกพันห้าร้อยบาทนะคะ ใบรุ่นฟ้าไซส์นี้ พันแปดร้อยห้าสิบบาท ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลย เหลืองบุษราคัมต้นนี้นะคะ พันห้าร้อยเก้าสิบ สวยมาก นี่นะคะ เสียดายทุกคนต้น อ่า ร้านนี้เจ้าของร้านเขาไม่ ไม่ทราบว่าไปไหนนะคะ
อืม
เจ้าของร้านไม่อยู่
เจ้าของร้านขายไม้เอง
แต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
สร้อยสังวาล พันสองร้อยห้าสิบนะคะ โห สวยๆเลย ต้นนี้เขาก็มีบอนสีด้วย อันนี้เป็น หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ต้นนี้ พันห้าร้อยบาท นี่ สวยๆเลย อันนี้จะเป็นไก่ตัวงาม ต้นนี้แปดร้อยนะคะ อะโลคาเซีย ต้นนี้ สามพันบาท ทุกคนเราเจอแล้ว ร้านหนึ่งนะคะ บอนสี เดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อน โอ้ไซส์เบบี
แยกแล้วฝากไว้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอามาเปลี่ยน
อันนี้สี่พันบาทนะคะ ต้นนี้ อับสรสี่พัน
ทานค่ะ
ด้านในนี่คือพรหมพิมานใช่ไหมคะ ต้นนี้คือ
ผมพิมพ์มาสี่พันห้า
สี่พันห้าค่ะทุกคน นี่นะคะ อยู่ที่ตลาดพระเงินนะ ร้าน อ่า อยู่ซอย
ซอยหกค่ะ
ซอยหกนะคะ พรหมพิมานนี่นะคะ สวยๆเลย สี่พันห้า อันนี้คือพี่เขาจองมาแล้วนะคะ สวยๆเลย ดูตรงนี้บ้างนะคะ โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ สวยๆเลย เจ้ากรุงเดนมาร์ก ต้นเท่าไหร่คะตรงนี้ สามร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบค่ะทุกคน นี่นะคะ ร้อยห้าสิบบาท เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ โห ตอนนี้สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปดูด้านในบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคนสวยมาก อันนี้ใช่อีเหนาไหมคะต้นนี้ ต้นเท่าไหร่คะ สามร้อยทุกคน นี่นะคะ สวยมาก อีเหนาต้นละสามร้อยค่ะ ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะโห เดี๋ยวไปดูด้านหน้าฟากนู้นว่ามีอะไรบ้าง นู่นนะคะ
เฮ้ย
ตรงนี้มีฮกหลงด้วย
ได้ไหมเนี่ย
อันนี้ฮกหลง พี่คะตรงนี้ฮกหลงต้นเท่าไหร่คะ
สองร้อยครับ
ฮกหลงต้นละสองร้อยค่ะทุกคน สวยๆกันเลยนะคะ นี่ สวยงามมาก ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นกวนอูเบบีนะคะ โห ต้นแม่กวนอู กอนี้สวยมากค่ะทุกคน นี่แม่พันธุ์ นี่นะคะ เบบีเขาก็จะมีนะคะ นี่ต้นละสามร้อยบาททุกคน สวยมาก กระถางประมาณนี้เลยค่ะ ต้นแบบนี้เลย สวยๆกันเลยนะคะ
ทำสวนชื่นชมอะครับพวกนี้รักแล้วเราก็เลี้ยงแล้วเราก็แยกหน่อ
สวยเลย
ไม่ได้ไม่ได้ผ่าหัวเหมือนต้นอื่นเขานะ
มาดูตรงนี้
อันนี้เราจะแยกหน่อมีหัว
ต้นนี้โหต้นนี้สวยค่ะ
ผมเอาหัวแม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามีดอ่ะมีดผลไม้เล็กๆอ่ะ สะกิดไอ้ที่มันเป็นเขี้ยวๆที่มันอยู่ติดกับหัวแม่ออกมา เอ่อนางกวักด่างหินอ่อนครับ
ต้นนี้ นางกวักด่างหินอ่อน นางกวักด่างหินอ่อนใช่ไหมคะ
ครับนี่นี่คือแม่ครับ
นี่ต้นแม่เขาทุกคน
นี่ครับคือต้นแม่
อ่า ต้นนี้ราคาเท่าไหร่
สองหมื่นครับ
แล้วถ้าเป็นเล็กๆอย่างนี้ล่ะคะ
อันนี้หมื่นหนึ่งครับอันนี้เล็กสุดแปดพัน
หนึ่งหมื่น เล็กสุดแปดพันนะคะต้นนี้
เออถ้าไซส์นี้หมื่นสองครับ
อันนี้หมื่นสอง อันนี้หนึ่งหมื่นนะคะ
ถังใหญ่เท่าไหร่ครับ
อันนี้คือต้นแม่เขาทุกคน
ถังใหญ่เก้าหมื่นครับ
ฟอร์มนี้ต้นแม่เก้าหมื่น
เก้าหมื่นครับ
ทุกคนคะ มันสวยจริงๆนะคะ นางกวักลายหินอ่อน
ครับ
ฟอร์มแบบนี้เลยค่ะ กอ ที่วัดตลาดวัดพระเงินนะคะ แวะเข้ามาดูได้เลย ร้านพี่เขาชื่อร้าน
นาทีฟาร์มครับ
ณทีฟาร์มนะคะ เดินเข้ามาจะอยู่ประมาณซอยซอยเจ็ดนะคะ
ซอยเจ็ด ซอยเจ็ด
ฝั่งซ้ายมือค่ะทุกคน นี่นะคะ นาทีฟาร์ม พี่ฝากเบอร์ไว้นิดนึงได้ไหมคะ
<laughs>
เผื่อมีเพื่อนเขาสนใจค่ะ
ได้ครับ
เบอร์
ศูนย์แปดหกครับ
เบอร์ศูนย์แปดหกค่ะ
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ค่ะ
สองสี่เจ็ดหนึ่ง
สองสี่เจ็ดหนึ่งนะคะก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ร้านพี่นาทีฟาร์ม
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ แล้วถ้าเป็นชุดนี้ล่ะคะพี่อันนี้
อันนี้พันสองครับมัควารังสรรค์
มัคควางรังสรรค์นะคะ
ครับ
พันสองร้อยบาท พี่คะ ต้นแบบนี้เลยค่ะ พันสองร้อยบาทนะคะ มัคควานรังสรรค์นะคะ
อันนี้อันนี้ม่วงจรัสกุลเป็นต้นแม่ของสามต้นนี้ครับ
อ๋อ ม่วงจลัดกูลนี่คือต้นแม่
อันนี้ไม้โบราณหายากนะครับ
อันนี้ลูกนะคะ
ได้ครับ
ทุกคน ม่วงจลัดกุลนะคะ อันนี้คือ
ไก่ทองประเสริฐครับ
ไกรทองประเสริฐนี่คือต้นต้นใหญ่
ครับนี่คือต้นแม่ครับนี่คือลูกเขาเนี่ยครับสามต้นนี้
ต้นแม่ของเขานะคะไกรทองประเสริฐ ต้นเบบีนี้ต้นเท่าไหร่เอ่ย
เก้าร้อยครับ
ทุกคนคะ เก้าร้อยนะคะ สวยๆเลยค่ะ แบบนี้
เป็นไม้นอกตู้นะครับ แข็งแรง
อ๋อ คือ
ไม่ได้เลี้ยงในตู้ครับ
คนที่ซื้อไปสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลยไม่ต้องใส่ตู้อบ
อย่างนี้ได้เลยครับ
นี้ต้นเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้เก้าร้อยครับม่วงจรัสกุลคือโตแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่เก้าร้อย ม่วงจรัสกุลนี่ค่ะ ต้นใหญ่เขานะคะ ต้นแม่ นี่นะคะ กล้วยแดงอินโดนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ต้นนี้คือหนึ่งแสนบาท
ครับ
นี่ค่ะ แดงอินโดค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ช็อป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็พาทุกคนมาดูนะคะ กระแสบอนสีนะคะ แล้วก็ไม้ด่างต่างๆเนาะรวมถึงไม้มงคลนะคะ ที่ตลาดพระเงินนะคะ ตลาดวัดพระเงินนะคะ บางใหญ่เนาะก็วันนี้ก็พาทุกคนมาดูแบบจุใจกันไปเลยนะคะ เช็คราคาแล้วก็ดูกระแสบอนต่างๆนะคะ ว่าตัวไหนราคาเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปดูบอนสีที่ไหน ไปดูไม้ด่างที่ไหนก็กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะทุกคน วันนี้เราได้ของฝาก เพื่อนๆเพียบเลยนะคะ ก็ได้หลายอย่างเลยวันนี้นะคะ ทั้งบอนสีทั้งไม้มงคลนะคะ เยอะแยะมากมาย ตลาดที่นี้ก็คึกคัก มากๆนะคะ ตอนเช้าๆเรามานี่ยังเงียบๆอยู่นะคะ พอสายๆที่นี่นะคะ แนะนำวันอาทิตย์นะคะ ก็มาแต่เช้านิดนึงนะคะ จะมีที่จอดรถจะหาง่ายกว่านะคะ พอเริ่มสายมาคนก็เริ่มเยอะนะคะ ทุกคนที่จอดรถหายากนะคะ ก็ ฝากทุกคนไว้แค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย